ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็
แต่ว่าแต่เวลาถูกแต่เวลาถูกหวยขึ้นมานี่
จะรอ
แจ็คดูกระโดดลอยตัวยังไม่รู้ตัวเนาะ
วินาทีนะคะที่อาจารย์ อาจารย์ยังไม่มานะคะตอนนี้เนาะ
กระโดดสูงเท่นะ อ่า
อ่าใครก็มา
อ่ะตรงนี้
ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะคะ
ไม่รู้เป็นไรเนาะเจ้าหน้าที่มาบอกให้ เรายืนกันเด้
ยี่สิบเก้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนยังแน่นหนาเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม
เพื่อหลบทางให้ คนที่มากราบไหว้
อ๋อมาไหว้ก่อนบอก
เออมาไหว้ก่อน
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ใครยังไม่ไหว้นะครับไหว้ทีหลังก็ได้นะครับ
วันนี้เป็นวันออกพรรษาเนาะหลายท่านก็เดินทางไปที่วัดนะกลับมาจากที่วัดแล้วก็แวะมาที่วัดตำหนักของปู่ใหญ่นะครับ ใครที่ยังมาไม่ทันก็รอวันพรุ่งนี้นะครับนะสถานที่ตั้งก็คือ
ขอให้ถูกก็พอแมันวะ
วันนี้วันออกพรรษา
อันดับแรกขอถูกก่อนค่ะ
พรรษาเป็นวันที่ดีนะครับสำหรับ
นะคะ แมน
คนดีๆนะครับ
พี่น้องผู้ใดอยากถูกยกมือขึ้นเด้อ
ที่เข้าพรรษาสามเดือน
เพิ่นมักความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ผู้ใดแหน่หมู่หมุนหมู่แซงคิวหมู่น่ะเพิ่นสิบ่ให้ถูกเลขครับ
ค่ะ นานเห็นบอคันผู้คันสาธุสาธุนะคะเนาะถ้าผู้ใดอยากมีโชคก็ต้อง
ครับผม ผู้ใดอยากมีโชคก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
แบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
แบ่งปันครับมีน้ำใจต่อกันครับให้เกียรติผู้เพิ่นมาก่อนครับ
แบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาก็คืออาจารย์ใจดีกับทุกๆคนนะคะ ก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ไม่ต้องดันกันนะครับได้เปิดดวงกันทุกคนนะครับ
ก็เราก็
อาจารย์เปิดดวงให้ทุกคนได้ถ่ายรูปทุกคนนะครับ
รอ อย่าแย่กันเด้ออย่าแย่กันเด้อคนบอกกูมือกูมือพี่น้องค่ะ แล้วก็เวลาเราถ่ายรูปก็ทีละคิวทีละคิวเปิดมาใช่ไหม
เวลาถ่ายรูปก็ตั้งแถวเป็นสองแถวครับก็ได้ถ่ายทุกคนครับ
อ่ะนั่นนะเอาเบาให้ให้ FC ฟังน้ำแนวเวลาจังใดเวลาเพิ่นมาเพิ่นสิได้จัดระเบียบตัวเองคือ
ได้ยินจากปากอาจารย์หน้าที่นะครับ ว่าได้เลขอะไรนะครับเด้อ
ครับเวลามาครับใครจะเข้ามาเจิมมาเปิดเนตรนะครับ
รอครับรอรอใครที่ยังไม่ได้เลข
ก็เข้าแถวครับต่อแถวเป็นหน้า
ค่ะ
รอนะครับรออีกสักครู่ไม่กี่อึดใจนะครับ
กระดานเข้ามานะครับ เวลาถ่ายรูปก็ให้เบิกเนตรเสร็จหมดก่อนนะครับ
ที่จะมาปล่อยเลขโค้งสุดท้าย
แล้วค่อยมาตั้งแถวสองแถวนะครับ
ได้เลขตัวไหนตัวเดิม
เรายื่นกล้องให้กับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วเจ้าหน้าที่จะถ่ายให้ครับ
ค่ะ
เพื่อจะได้ภาพงามๆครับ มันจังสิบ่ได้ภาพมันมุนวิกุ้ยครับ
ทีละคิวละคิวใช่ไหมคะ
แม่นครับ
อ๋อ ก็จะตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะคะท่านผู้ชมก็ให้เข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วย เพราะว่าอยากให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแอดกับเว้าซอยแต่ได้พี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อบางคนก็ย่านแต่บ่ได้ทายก็มีอยู่
แม่นครับเป็นเรื่องปกติครับแต่เฮากับ
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกว่าเพิ่นดีใจแห้งอะนะเพิ่นก็อยากทายก็บ่ตีเพิ่นละแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ใจดีนะคะ ให้ถ่ายทุกคน อาจารย์ใจดีมากนะคะ อาจารย์ไล่สดมาเพื่อสิมาหอนเฮาก็คือ
วันนี้เยอะกว่าวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์เยอะกว่าวันเสาร์อีกนะครับ
ให้รอจักหน่อย หน่อยเท่าไหร่มื้อนี่อ้าย
เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
หน่อยเท่าไหร่มื้อนี่
เมื่อนี่บ่ครับ
แม่น
ก็หลายอยู่ครับร้านจอดเต็มเบิดแล้วครับ
เนาะ
วันนี้
ล้นคู่มื้อ
เยอะกว่าเมื่อวานนะครับ
ลานจอดล้นทุกวัน
กับตาหลัง ตัวเดิม
เลขทูบตัวเดิมแหละ
ตัวเดิมแต่ว่า
ไม่เปลี่ยนหรอก
แต่ตอนนั้นแกก็ถ่ายไว้แต่ว่าแกมาปล่อยเป็นรูปเลขรูปของมัน เออ
คือเลขทูบนะอาจารย์จะพูดไม่ได้ เพราะว่าปกติอาจารย์
รับปากปู่ไว้แล้วว่าจะปล่อยวันที่สามสิบเอ็ด
จะปล่อยวันนี้ ก็เลยเป็นการไม่พูด ก็เลยเป็นการชูนิ้ว ใบนิ้วเอา
เลขกันเลขกันเนาะ
อ่า แต่ว่าแอดมินก็เขียนให้ FC ดูตลอดเนาะให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลขที่อาจารย์น็อตพูดไม่ได้นะครับเลขธูปแล้วก็ใบใบมือมาแล้วนะแล้วเราก็พูดแทนนะเป็นสื่อแทนแล้วกันเนาะว่าไงเป็นสื่อให้กับ FC ที่ไม่ได้มาเนาะ
พูดเราพูดแทนอาจารย์เหรอ
เราเราพูดให้เป็นสื่อพูดตามเนาะพูดตามนิ้วนะครับ เอ้าพูดดิ
เขาบอกว่าผู้เจ้าเว้าได้ อืม แต่ว่าอาจารย์เว้าบ่ได้แล้วว่า
สี่ หนึ่ง สองสี่หนึ่งนะครับเป็นเลขธูป
อ่านะคะท่านผู้ชม
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
มาหรือยัง
ตอนนี้อาจารย์ใกล้จะถึงนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง
มาแล้ว
เคลียร์เส้นทางนะครับ ให้อาจารย์เข้ามา
อ่า พี่น้องก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ FC นะคะลูกศิษย์
สำหรับท่านใดที่อยู่ด้านในนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากนะครับเป็นวันอาทิตย์
เรียบร้อยมากนะคะแต่ละคนนะคะ ในการที่จะรอคอยอาจารย์นะคะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ
สายนี่เนาะ
วันนี้
สั้นเหลือเกินหาสายยาวเลยก็หึหอด
อ่ารอสักครู่รอสักครู่
โอ
แม่เว้าไม่ก็ดูแม่
้แสนแสดงความดีใจกับคุณแม่นะครับ
ได้แสนกว่าค่ะ
คุณแม่ คุณแม่หยังจ้า
คุณแม่จีดอยู่ขอนแก่น
โอ้โอ้คอยบางเจ้าบ่
จ้ะ
อ่าขอนิดขอนิดนึงเถอะ
มานี่ล่ะแค่สาม
ครับ
นิดนึงนิดเดียวจ้าพ่อคุณแม่
เดี๋ยวนาจะเอาสักหมื่นดอกแม่
จ้า เจ้านาสิมากค่ะก็นี่
ครับ
โอ้คุณแม่หันหันหันหน้ามาพี่นะจ้า
เดี๋ยวจัดเต็มใหญ่กว่านี้อีก
จ้า
งามๆนี่แม่สิถ่ายรูปให้นี่
จ้า
จ้าคุณแม่เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้นะหนึ่งสองสามฟ้าคืองามแท้แม่มี
จ้า
คุณแม่ได้โชคดีได้แสน
ปู่องค์ดำพ่อแม่บูชาบ่
จ้าบูชาค่ะสิกลับบ้านแล้วเสียเพิ่นเจอมาก็สิกลับ
กว่านะครับงวดที่แล้ว
มาแต่เช้า
อีแม่ ถือเท่าไรก็ว่าหัน
แสนกว่าค่ะ
ฟาดแม่มาจากงวดแล้ว
สามงวด
สามงวดติด
จ้า
แม่ได้ขอพรอะไรกับปู่ไว้ไหมคะ
ขออยู่ค่ะ
อ่า
ขอกระสำเร็จโชแนล
ขอสำเร็จทุกอย่างคำว่าสำเร็จนี่มีอะไรโชคลาภกับไอ้นี่เหรอ
จ้า จ้าโชคลาภกับหลานก็ได้เฮ็ดงาน
อ๋อ
จ้าขอขอได้ได้นั่น
ของานให้หลาน ขออันไหนได้อันนั้น
ขอได้ทุกอย่างของานได้งาน
จ้า
ขอโชคได้โชค
จ้ะแม่
แม่เลขประทัดนี่ตัวใดมันนี่
บรรทัด
จำได้บ่แม่
เลขสองตัวได้เจ็ดสอง
รางวัลที่หนึ่งอยู่ไหน
ครับ
ทางเทิงได้สามเก้าสี่
สามเก้าสี่กับเจ็ดสอง
จ้าจ้า
อ่ะ สาธุเด้อแม่เด้อ
อันนี้เลขประทัดของเฮาบ่แม่
เลขประทัดนะครับ
จ้าบรรทัดค่ะ
ของแม่บ่
แม่มาแก้บนนะครับ
จ้าจุดแล้ว
แม่ อ๋อที่จุดเนี่ยเป็นของแม่บ่
จ้า
อ่า
จุดแล้ว อันนี้ก็จุดสามจุด
วัดหนึ่งนะ
อันอยู่อันพระเวทน่ะก็ไข่เก้าแผงดอกกุหลาบก็ว่างแล้ว
จ้าแม่ จ้า จ้า
อันนี้ก็ว่างแล้วแล้วก็
อืม
มันสามหม่องสามจุด
แต่มองที่เฮาบนกับเพิ่นไว้
จ้าบามาแล้วเฮ็ดมาแล้ว
โอ้คุณแม่สามแสน
สมความมุ่งมา่ปรารถนาบ่
จ้าจ้าจุด
โอ้จ้าแม่จ้า
แม่งวดหนาจะสักแสนแม่
เอาจากล้าน
อืมเอาเอาเอาอะไรอยู่
เป็นล้านเลยดีกว่าเนาะว่าล้านไปเลย
เอาล้านกว่าแม่ว่า
แม่เอากี่ล้าน
เอาจะว่าปลดหนี้ได้บุญละ
ครับ
เอาจนปลดหนี้บ่
เอาจัดประ
จ้า
จัดประทัดจักชุดแม่งวดหนาเนี่ย
เอาสองสองชุด
เอาสองชุดเนาะครับสองหมื่นนัดเนาะครับเนาะเอาโอเคนะครับสำหรับ
เลย สองชุด
งวดหน้าแม่จะ
คุณแม่สามแสนนะครับ
สองชุดกับนางรำอีก
โอ้นางรำ
เอ้านางรำอีก
โอ
อีก โอ้โห้ เห็ดมาลำให้ปูอีก
จ้า
สรุปแล้วงวดหน้าจะมีประทัดกับนางลำ
อ้าว
จ้า
จัดให้ปู่เลย
จ้า
จัดใหญ่ไฟกระพริบเลยเรายายเนาะชุดใหญ่เลย
ประทัดกี่นัด ประทัดจากนัดจ้ะแม่จ๋า
ฮะ
เอาประทัดจากนัดจ้ะประทัดกี่นัด
สองหมื่น
เอาสองหมื่นนัดเลย
สองหมื่นนัดจ้ะ
งวดหน้า งวดหน้าเจ้าสองหมื่นนัดนะครับ
มื้อนี้เอามาหมื่น
วันนี้หนึ่งหมื่น
เออจุดแล้ว
รอบหน้าสองหมื่น
สองหมื่น
นางลำด้วย อ่า มันหมาเด้อแม่เด้
ชุดใหญ่ไฟกระพริบงวดหน้าเนาะแม่เนาะ
อสาธุสาธุนะคะ
จ้า
ครับ
อะแม่หนูลืมถาม
หาโศกๆมันมานะครับ
แม่จ๋าหนูลืมถามว่าแม่ฝันหรือเปล่าคราวที่แล้วแม่ฝันแม่นๆไหม
ฮะ
ฝันทะฝันบ้องวันนี้
งวดนี้ก็ฝันอยู่อยู่
หันหน้ามาพี่เน่ FC บ่เห็น
ฝันว่าได้เงินได้กำเต็มกระเป๋าบุญละงวดนี้ก็ได้
อะงวดนี้ก็ฝันแล้ว
จ้า
ได้เงินได้ค้ำเต็มกระเป๋า
จ้ากับนี่ละตัวเพิ่นปล่อยนี่ละ
ตัวใดแม่ตัวใด
อืม
ตัวใด
กับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่กับเจ็ดแปดกับศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด อ๋อ
FC ตัวยง
เทียบหมดแล้วได้หมดทุกตัวแล้ว
จำได้หมด
จัดไว้หมดแล้วแม่นบ่
จ้าจะได้แล้ว จะปล่อยมือแรก
บัดนี้ได้ บัดนี้ได้ตัดบ่
ฮะ
ได้ตัดของเพิ่นบ่นี่
บ่
เอาทุกตัวแม่นบ่
ทุกตัวทุกตัวเลย
อ๋อ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สี่นะคะ
เลขเลขทูบกันเลขทูบยังบ่ทันได้เลขทูบเป็นสองสี่หนึ่งจ้ะ
สองสี่หนึ่งแม่ แต่ว่ายังไม่ได้จัด
จ้า
แม่จะไปจัดอยู่
จ้า
อ่าโอเค แม่จ๋าโศกๆมันมาเด้อจ้ะ
จ้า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 
อีแม่อยู่แถวหนาพี่น้องเพิ่นเป็นตะโศกอีดอกเพิ่นได้มองจองดีไหม
เขียนให้เพิ่นเจอมันนี่ให้แล้วก็สิกลับ
โอ้องค์ดำ
เพราะว่ามาแต่
อ๋อ
แม่บูชาครั้งแรกว่าแม่
เช้า อะ
บูชาครั้งแรกว่าครับ องค์แรกว่าครับ
เออโอ้ยสามสามเทียจานี่อันนี้เทียที่สาม
เทือที่สามแล้ว
จ้า
เอาแม่บูชา
ถูกสามเทือบูชาสามเทือ
จ้าบูชาสามเทีย
ปูนี่นะ
จ้าอันบ่แค่แค่นั้นกับอันที่เพิ่นหอยข้ออยู่ของอาจารย์น่ะจ้าการนั้นไปบูชาไปแล้วงวดก่อน
อ๋อ ปูเวศ เอามือหักกรเขาเห็นกันปูเวศแมันบ่จ้า
จ้าแม่น
อ๋อ
แล้วงวดก่อนๆคุณงวดแรกกับบูชาอันที่หอยพระ
อ๋อจ้าแม่
จ้านี่ก็งวดที่สาม
อ๋ออันนี้เป็นงวดที่สามคือปู่องค์ดำ
จ้า จ้า
เล่นใหญ่จัดใหญ่เลยได้แม่จ๋า
จ้า
จุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับงวดหน้าสองหมื่นนัด
อะ นะคะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับตัวเลขของแม่นะคะ ก็ย้ำแล้วก็เน้น
พร้อมนางรำนะครับคุณแม่
เป็นตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะอะ
บอกว่าจะจัดให้กับปูองค์ดำนะครับ
สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะเป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะคะ
ครับสาธุของคุณแม่นะครับ
แล้วก็ปู่องค์ดำนะคะ
สำหรับเลขทูปของคุณแม่จุดนะครับ วันนี้นะครับได้
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้มีโชคนะคะ
เจ็ดสองกับสามเก้าสี่ สองตัวเจ็ดสองสามตัว
ขอให้ ได้มาบูชาแล้วก็
สามเก้าสี่นะครับสำหรับเลข
เอ่อ
แก้บนแก้บน
บูชาวัตถุมงคล แล้วก็บูชาปู่องค์ดำเหมือนแม่นะคะ อ่ะก่อนที่จะลาจากกันนะคะ ดูบรรยากาศสดๆนะคะ ที่ตำหนักของอาจารย์นะคะ
ถ้าซื้อกลับก็ถูกทุกงวด
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะท่านผู้ชม
แกตรงเกินแกตรงเกิน
เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
ตรงเกินตรงเกิน
อ่ะใครก่อนที่จะลงจากคลิปนะคะ ก็อธิษฐานขอพรกับปู่อนันตนาคราชแม่ย่าอุสาวดีนะคะท่านผู้ชม อ่า ตั้งนะโมสามจบนะคะ ตามด้วยคาถาบูชานะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.